สวัสดีค่ะ ฉัน Sontteo หัวหน้าผู้ช่วยของ Timekeeper แห่งสถาบัน เลขรหัสพนักงาน SF380000008011102Y ฉันอยากลงทะเบียนไปหอผู้ป่วยเบอร์ 1525 ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
แสดงบัตรประจำตัวด้วยค่ะ ถือคริสตัลไว้ด้วยมือขวาจนกว่ามันจะเปลี่ยนสีไปนะคะ
โอ้ ได้ค่ะ
ดวงอาทิตย์รูปร่างเป็นแบบไหนคะ ทรงกลมหรือทรงเหลี่ยม
ทรงกลมค่ะ
อันไหนกินได้ระหว่างยางพารากะหล่ำปลีกับพลอยแดง
กะหล่ำปลี
ฝนตกลงมาจากท้องฟ้าหรือที่อื่นๆคะ
ถูกทั้งสองอย่าง
เรียบร้อย ผ่านไปได้ค่ะ เอาของพวกนี้ติดตัวไปด้วยนะคะ คู่มือเยี่ยมชมอยู่หน้า2และ3เดินไปทางซ้าย เลี้ยวขวา2ครั้ง แล้วขึ้นลิฟต์ เดินต่อไป จะเจอหอผู้ป่วยค่ะ
เข้าใจแล้ว ขอบคุณค่ะ มีอะไรที่ฉันควรรู้อีกไหมคะ
ทิ้งเบอร์ไว้ให้ติดต่อไหมล่ะคะ
ฮะ พวกพยาบาลดูยุ่งๆแฮะ แถมการลงทะเบียนก็ยุ่งยากขึ้น สงสัยว่าคงเป็นเพราะพายุหรือเปล่านะ เลี้ยวขวาอีกรอบ เอ๊ะ แต่นี่มันทางเดียว แถมเลี้ยวได้แค่ทางซ้ายนี่นา ฉันพลาดอะไรไปเนี่ย อะไรกัน ฉันว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างนะ อ๋อ นี่ไง ทางแยกด้านขวา กดทุกปุ่มเลยละกัน ยื้อเวลาเอาไว้หน่อย ใครกันนะ ผู้ป่วยเหรอ หรือพวกสายลับของมานัส หรือไม่ก็ ฉันสลัดไม่พ้นเลย และฉันไม่อยากพาความอันตรายไปหา Timekeeper ฉันต้องจับมันให้ได้
ศูนย์ฟื้นฟูก่อตั้งขึ้นเพื่อให้บริการทางการแพทย์และฝึกอบรมอย่างมีประสิทธิภาพกับผู้ป่วยเพื่อฟื้นฟูการทำงานของร่างกาย และก่อตั้งโดยศูนย์คอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์ลาปาส หากคุณมีความต้องการเฉพาะทางหรือพบบุคคลต้องสงสัย โปรดแจ้งที่ล็อบบี้ชั้นล่างเพื่อขอความช่วยเหลือ หากคุณอยู่ไกลจากล็อบบี้ กรุณากดปุ่มสีเหลืองข้างตู้ดับเพลิง ระบบรักษาความปลอดภัยของชั้นนี้จะช่วยเหลือคุณอย่างรวดเร็ว
มันอยู่ที่นี่ ฉันไม่เห็นตู้ดับเพลิงเลย แต่ไม่เป็นไรนะ
หากไม่มีความช่วยเหลือใดๆมาทันเวลา คุณจะต้องดำเนินการเพื่อป้องกันตนเอง ทางเราจะมีขั้นตอนการปลุกให้คุณตื่น โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกับบุคคลที่หมดสติไป
เยี่ยม นั่นแหละที่ต้องการ รถเข็นของทีมทำความสะอาดจอดอยู่ที่ทางเลี้ยวข้างหน้า เหมือนจะมีถุงขยะใบใหญ่ที่สุดอยู่สินะ ฮะ แกเป็นใคร พูดมานะ และตามฉันมาทำไม หยุดนะ ไม่ให้หนีไปได้หรอก ก็ได้ไม่ว่าแกจะเป็นใคร ขอสันติสุขจงเกิดแด่เรา